สวัสดีครับ โค้ชระสอนขายออนไลน์นะครับ รีวิวนับว่ามีความจำเป็นมากๆเลยนะครับ เป็นอาวุธที่สำคัญนะครับของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ วันนี้นะครับโค้ชระสอนขายออนไลน์ มีวิธีการในการสร้างคลิปนะครับในการทำรีวิวสินค้าง่ายๆนะครับ รับรองได้เลยว่าแปลกแตกต่างน่าสนใจ แต่ว่าง่ายนิดเดียวแน่นอนมาฝากกันนะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน CapCut ครับ สามารถดาวน์โหลดฟรีได้เลยนะครับ จาก Play Store หรือว่า App Store ได้เลยนะครับ และพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกันเลยครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชัน CapCut มาติดไว้ที่มือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปทำรีวิวพร้อม ๆ กันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ดูที่ฟังก์ชันข้างล่างนะครับของแอปนะครับก็คือแม่แบบนะครับ กดไปหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นนะครับแม่แบบหรือว่า template นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเราลองเล่นดูนะครับ แล้วเลือกนะครับ แม่แบบที่เราชอบมาสักหนึ่งอันครับ ลองเล่นดูนะครับว่าเราชอบหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าเราชอบแล้วนะครับ เราก็อาจจะเลือกใช้ได้เลยนะครับ และสังเกตนะครับ ข้างล่างของแม่แบบหรือว่า template นะครับ ก็จะมีนะครับเป็นคำแนะนำในการเลือกภาพหรือว่าคลิปนะครับ ในการใช้ประกอบลงในแม่แบบนี้นะครับ อย่างตัวอย่างที่โค้ชระเลือกนี้นะครับ เป็นคลิปนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะใช้ทั้งหมดนะครับ เป็นคลิป 5 คลิปนะครับ หรือว่าจะเป็นคลิป 5 ภาพนั่นเองนะครับ หรือว่าจะใช้ 5 ภาพนั่นเองนะครับ เรากดคำว่าใช้ template ครับ หลังจากนั้นนะครับเราเลือกรูปภาพก็แล้วกันนะครับ วันนี้เอาเป็นรีวิวง่ายๆ สร้างจากรูปภาพนะครับ เรามาลองเลือกรูปภาพกันดูนะครับ โดยที่เดี๋ยววันนี้นะครับโค้ชระนะครับ จะลองทำรีวิวนะครับ ตัวกาแฟก็แล้วกันนะครับ แล้วเลือกมาเลยครับ 5 ภาพครับ หลังจากเลือก 5 ภาพเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดคำว่าดูตัวอย่างครับ หลังจากนั้นนะครับแม่แบบหรือว่า template นะครับเขาจะมีการออกแบบนะครับ แล้วก็ดีไซน์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำเร็จรูปเลยพร้อมใช้นะครับ ดูว่าภาพนะครับ และก็เสียงที่เราชอบนะฮะ ถ้าเราชอบแล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างนะง่าย ๆนะครับ ผมถ้าชอบแล้วเราก็กดคำว่าส่งออกครับ ถ้าเรากดเข้าไปที่มือถือเลยนะครับ จะมีลายน้ำของ CapCut อยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่อยากได้ลายน้ำนะครับ แนะนำว่าให้เลือกข้างล่างเลย นั่นก็คือการบันทึกและแชร์ไปที่ TikTok นะครับ รอแอปประมวลผลแล้วก็บันทึกลงไปในเครื่องของเราสักแป๊บหนึ่งครับ ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ บางท่านอาจจะเอาไปลงใน TikTok เลยนะครับ หรือบางท่านนะครับ เราเข้าไปดูนะครับผมในแกลเลอรี่ของเรานะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมีนะครับคลิปวิดีโอนะครับที่พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มีลายน้ำของ CapCut มากวนใจแน่นอน เป็นแอปพลิเคชันที่ง่ายและก็สะดวกมากๆเลย ในการสร้างรีวิวสินค้าง่าย ๆ เลย สามารถสร้างได้ทั้งเป็นคลิปวิดีโอและก็เป็นภาพด้วยนะครับ ไปลองใช้กันดูนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่เข้ามาเรียนรู้ในคลิปนี้นะครับกับโค้ชระนะครับผมครั้งหน้าจะเป็นการสอนในการสร้างนะครับ เทคนิคใดๆนะครับ ในการแต่งภาพหรือว่าแต่งคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกริ๊งๆนะครับ ผมเตรียมไว้ด้วยเผื่อว่าจะไม่ได้ไม่พลาดคลิปต่างๆ ที่โค้ชระจะเอามาลงนะครับ เป็นเทคนิคของการแต่งภาพและก็แต่งคลิปวิดีโอง่ายๆ มาฝากกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ